หนองบัวลำภูมันดินดีดินงามดินร่วนซุยเหมาะเหมาะปลูกข้าวบ่ว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ามันก็สิหอมแหมเจริญงอกงามอีหยังเขาเอิ้นราชินีข้าวเหนียวเนี่ยหนองบัวลำภูขั้นตอนดำนาเราก็หากาบมาหว่าน หาข้าวพันธุ์ข้าวปลูกน่ะถ้าเราอยากกินข้าวเจ้าเราก็ดำข้าวเจ้า ถ้าเราอยากกินข้าวเหนียวเราก็ดำข้าวเหนียว มันเว้าซะหม้องแล้วว่าคนขยัน จังคนขยันเด้จังเฮ็ดได้นี่ คนบ่ขยันบ่เด้อนี่จังได๋จะฮ้อนแดดได้จะลกกาได้จังโอ้ยเฮ็ดยากว่าเด้หมู่หมู่บ่ขยันน่ะ <laughs> เว้าซะหม้องแล้ว ชาวนาคันมีแรงเฮ็ดอยู่คันมีฝนฟ้าอากาศก็พากันเฮ็ดคือเก่านี่ล่ะให้กำลังให้พากันเฮ็ดคือเก่าเพราะว่าเราก็เป็นลูกชาวนาอยู่แล้วสิดำก็ได้สิพายก็ได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้แต่ให้เฮ็ดนาคือเก่ารักษาตัวบัดนี้พ่อแม่เราก็มีที่ดินให้เราก็ต้องรักษาไว้ตั่วแต่ว่าซั่วฮอดลูกลูกสิเฮ็ดให้เราบ่ล่ะก็ภูมิใจก็พ่อพ่อแม่พาเฮ็ดมาเนาะดีใจ ดีใจสิทำไปเรื่อยๆสิเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าของสิบ่มีกำลังเฮ็ดพู้นล่ะข้าวเจ้าข้าวเหนียวหนองบัวลำภูแซ่บมากินกันได้หลายมาซื้อกันได้หลายซื้อหนองบัวลำภูทั้งหนองบัวลำภูเด้อ